ป้องประชาธิปไตยในน่านน้ำไทยเนาะ กองทัพเรือเปิดแบบฝึกแบบกันจริงๆ จังๆ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มามื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็มีคลิปดีๆ เนาะมานำเสนอ ยิ่งออนศึกษาการที่ว่า เฮ้ย ประเทศไทยมีมากกว่าที่เราคิดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศ กองทัพ ว่ายังไงอะ กองทัพอากาศ กองทัพเรือ ทหารบก ไม่รู้เขาเรียกกองทัพอะไรเนาะ ก็ออนก็ว่ายังไงอะ ยังงงๆ อยู่เนาะ ถ้าพูดผิดพลาดประการไหน ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ว่าวันนี้ออนจะมานำรีแอคชั่นคลิปเนาะ ทหารเรือที่พร้อมปกป้องประเทศไทย ซ้อมรบกันอย่างจริงๆ จังๆ เราเห็นแล้ว โอ้ย แล้วหนึ่งในนั้นเนาะ ก็จะมีเรือสะเทิน ไม่ เขาเรียกว่าเรือหรืออะไรอะ รถสะเทินน้ำสะเทินบกเนาะ อยู่ทั้งในน้ำได้ แล้วก็อยู่ทั้งในบกได้ เออ เราเห็นแล้วเราก็ปลาบปลื้มใจเนาะ บอกเลยว่าสิ่งเนี้ย ถ้าใครจะคิดแบบมีเรื่องฮือฮากับประเทศไทย เขาอะมีมากมายกว่าที่เราคิด ต้องคิดให้ดีๆ ก่อนนะ เพราะว่าใน ณ ปัจจุบันนี้เนาะ เราก็จะเห็นหลายๆ ไม่ว่าจะเป็นทางพม่าเนาะ ยิงเรือประมงไทย แล้วเอาเรือประมงไทยไป แล้วก็จะเป็นกองทัพแดงเนาะ ทางภาคเหนือเนาะ ที่ว่ายังไง กองทัพว้าแดงเนาะ ที่ตอนนี้หลายๆ คนกำลังตึงเครียดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยังไงต้องรอติดตามเนาะ คลิปนี้นะพี่ๆ FC เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังความอลังการเนาะ ความฝึกของทหารเรือกันเลยเนาะ ว่าเขาฝึกกันอย่างจริงจัง เพราะว่าพร้อมจะปกป้องประเทศชาติ เมื่อในยามมีสงคราม หรือใครที่เข้ามาคุกคามคนไทย ว่าจะไงอะ ประเทศไทยเนาะ กองทัพบกไม่ว่าจะเป็นทหารเนาะ เขาก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างแล้วปกป้องประชาชนชาวไทย ปะ ทุกคนเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติการร่วม และเป็นการทดสอบขีดความสามารถของหน่วย ตามสาขาปฏิบัติการต่างๆ ทั้งในระดับยุทธการและยุทธวิธี ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ ทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งด้านองค์บุคคล องค์วัตถุ และองค์ยุทธวิธี ให้มีความพร้อม ในการรับสถานการณ์และภัยคุกคามทุกรูปแบบ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดความตรึงเครียดเป็นอย่างมากอันเนื่องมาจากการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนบริเวณอ่าวน้ำเงิน ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถตกลงกันได้ทางการเจรจาด้านการทูต จึงนำไปสู่การปฏิบัติการทางทหาร โดยอากาศยานไร้คนขับของกองทัพเรือได้ทำการบินตรวจการและตรวจพบกองเรือของประเทศแดงจัดรูปขบวนเดินทางเข้าโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารและทางเศรษฐกิจของประเทศไทย เมื่อเหตุการณ์เข้าสภาวะวิกฤตกองทัพเรือได้ประกาศคำสั่งเตือนและประกาศวันวอให้หน่วยต่างๆส่งมอบกำลังตามแผนป้องกันประเทศขึ้นการบังคับบัญชาทางยุทธการกับทัพเรือภาคเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
ຈົບກັນໄປແລ້ວເນາະ. ກ່ອນອື່ນອອນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຄລິບຕົ້ນສະບັບຫຼາຍໆເດີຈ້າ. ຄລິບຕົ້ນສະບັບອອນຈະປັກໝຸດລິງໄວ້ທີ່ໃຕ້ຄອມເມັນຄືເກົ່າຄືເດີມເດີຈ້າທຸກຄົນນະ. ໂຫ ອອນໄດ້ຮັບຊົມເນາະ ການທີ່ວ່າເຂົາຝຶກເນາະ ເພາະວ່າຝຶກປ້ອງກັນປະເທດທາງທະຫານເນາະ ທາງທະຫານ ເຂົາເອີ້ນຈັ່ງໃດ ກອງທັບເຮືອ ກອງທັບບົກບໍ ຫຼືຈັ່ງໃດນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າມັນມີຫຼາຍໜ່ວຍງານຈິງໆນະ ເວົ້າແບບເວົ້າຜິດພາດຕະຫຼອດ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ ຂໍ້ມູນບໍ່ໜາແໜ້ນເດີຈ້າ ພີ່ໆ FC ຈ້າ. ສິ່ງທີ່ອອນໄດ້ຮັບຮູ້ ແລ້ວກໍເຫັນຄືການແບບ ເຂົາແບບ ວ່າຍັງໄງອະ ເຂົາເອີ້ນວ່າຝຶກຊ້ອມເນາະ ຝຶກຊ້ອມຢ່າງເປັນຈິງເປັນຈັງ ບໍ່ວ່າຈະໄພຕອນໃດເນາະ ເຂົາກໍພ້ອມທີ່ຈະປົກປ້ອງປະເທດຊາດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຍານໄຮ້ຄົນຂັບເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຫຼາຍໆໜ່ວຍເນາະ ທີ່ເຂົາວ່າຈັ່ງໃດອະ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຼາຍໆໜ່ວຍບໍ ໜ່ວຍຮັກສາຝັ່ງເນາະ ແລ້ວກໍ รถสะเทินน้ำสะเทินบกเนาะ แบบเอาคนขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็เอามาขึ้นมาชายฝั่งเนาะ เพราะว่าเพื่อป้องกันประเทศเนาะ แล้วก็จะมี ว่าจั่งใด เขาเอิ้นแบบปืนหั้นนะ เขาเอิ้น บ่ฮู้ว่าปืนหยัง แต่ว่าปืนนั้นคือแม่นสุดๆ เนาะ เวลายิงเวลาหยัง อุ้ย ออนเห็นแล้วก็เหมือนหนังสงครามเลยอะ ถ้าแบบออนได้ไปสัมผัสจริงๆ แน่นั้น คือสิแบบดีใจเนาะ เพราะว่าในครั้งหนึ่งอะนะ ออนก็อยากฮู้และก็อยากเห็น อยากมีความฮู้หลายๆ อย่างเนาะว่า เฮ้ย ทางเรือ บ่ว่าจะเป็นเรือรบเนาะ บ่ว่าจะเป็น ว่ายังไงอะ ก็คือเครื่องบินรบเนาะ ของไทยคือมีหลายมากๆ สิ่งที่แบบอยากฮู้อยากเห็นน่ะ ออนก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบอยากศึกษาเนาะ อยากศึกษา อยากฮู้อยากเห็น คือประเทศไทยมีอิหยังมากมายให้ศึกษา ให้เฮียนฮู้เนาะ แบบว่าบ่เอาเวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ ให้มันบ่มีประโยชน์หั้นนะ หาเวลาว่างมาศึกษา มาเฮียนฮู้ แล้วก็เห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างว่า เฮ้ย ไทยนี่ก็มีมากมายกว่าสิ่งที่เฮาคิดได้ บางครั้งบางทีเนาะ ก็บ่ได้เห็นว่าเขามีแค่นั้น แต่ว่าปัจจุบันนี้ถามว่าเขาใจดี เขาใจดี แต่ถ้ามื้อใดที่เขาเบิดความอดทนมื้อใดแหละ คือสิอยู่ยากเลย ประเทศอ้อมข้างที่จ้องจะทำลายประเทศไทยนะ เพราะว่าไทยมีทั้งความพร้อม มีทั้งความพร้อมทางทหาร ความพร้อมทาง <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่ FC จ้ะ ความพร้อมทางอาวุธ และก็ความพร้อมทางหลายๆ ด้านของเขาเนาะ เฮ็ดให้แบบหลายคนแบบประเทศอ้อมข้างยังบ่ฮู้ว่าไทยมีมากกว่าที่คุณคิดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นะที่ว่า แล้วเขาก็มี คือเขาเอิ้นว่าเนาะ หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเนาะ แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ โอ้ อันนี้ก็แบบสุดยอดเลยเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศระยะปานกลาง หน่วยต่อสู้อากาศและรักษาฝั่ง พร้อมปฏิบัติงาน โอ้ ปฏิบัติกันแบบจริงๆ จังๆ ฝึกกันอย่างจริงจัง บ่น่าแหละเนาะ เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนาะ ที่ว่าน้ำท่วมแม่สายเนาะ โอ้โห ชุดปฏิบัติการเขาปฏิบัติอย่างคล่องแคล่ว อย่างว่องไว อย่างทันท่วงที เพราะว่าเขาถูกฝึกมาแบบนี้นี่เองเนาะ โห ออนเพิ่งฮู้ว่าเขาถูกฝึกมา บ่ว่าจะเป็นเอาผู้ป่วยเนาะ เอาผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าคนไข้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนาะ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เพราะว่า รถบ่สามารถที่จะเข้าไปได้เนาะ ที่ว่าเฮาเห็นในที่ว่าเขาซ่อยทางแบบอำเภอแม่สายเนาะ ที่ว่าน้ำท่วมแบบน้ำท่วมหนักอย่างที่ผ่านมาเนาะ เฮาเห็นนะ เขาปฏิบัติบ่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์หย่อนอาหารลงมาให้เนาะ แล้วก็ ข้าวสารเนาะ บ่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะ ที่เขาแบบมันจำเป็นน่ะนะ เขาหย่อนมาให้ ได้ฮู้เลยว่าเขาปฏิบัติ เขาฝึก คือแบบหลายๆ หน่วยงานของเขาเนาะ พร้อมที่จะซ่อยเหลือประชาชนประเทศชาติของเขา บ่ได้ซ่อยเหลือแค่ประชาชนของเขาเนาะ บางครั้งเขาก็ยังซ่อยทางแบบที่ว่าติดกับแม่สายก็คือพม่าเนาะ เขาซ่อยให้แบบหย่อนข้าวไปให้หั้นนะ อู้ เห็นแล้วก็แบบดีใจแบบแทนคนผู้ได้รับเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้คำว่าแบ่งแยกชนชาติ หรือว่าแบ่งอิหยังเนาะ เขาคือแบบให้ด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจเนาะ เห็นแล้วก็ นี่แหละเนาะ ประเทศไทยเนาะ มีดีมากมายกว่าที่เฮาคิด และก็มีอาวุธป้องกันประเทศชาติอย่างกว่าที่เฮาคิดนั่นเอง โอเคเนาะ จากคลิปนี้เนาะ ออนเว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าบางครั้งข้อมูลออนยังบ่หนาแน่น ออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC มาหลายๆ เด้อจ้าเนาะ ครั้งหน้าเนาะ ออนก็จะศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลอย่างหนาแน่นมานำเสนอพี่ๆ FC คือเก่าคือเดิม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ